ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตระหนักถึงสภาพปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้น และทรงตระหนักถึงศักยภาพของหญ้าแฝก ซึ่งเป็นพืชที่จะช่วยป้องกันการชะล้าง พังทลายของดิน และอนุรักษ์ความชุ่มชื้นไว้ในดิน จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการศึกษาทดลองเกี่ยวกับหญ้าแฝก
สำนักงานกปรมีหน้าที่ในการสนองพระราชดำริในทุกๆเรื่องนะคะ ซึ่งพระราชดำริเรื่องหญ้าแฝกนี่ก็มีพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วนะคะเราก็ดำเนินงานสนองพระราชดำริมาเป็นลำดับ เริ่มมาตั้งแต่ปี สามสิบสี่ จนถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ ในการสนองพระราชดำริเนี่ยเราก็จะนำพระราชดำริเนี่ยไปแจ้งกับหน่วยงานนะคะและประสานให้หน่วยงานเนี่ยทำตามพระราชดำริ มีตั้งแต่เรื่องของงานวิจัย งานพัฒนางานส่งเสริม การนำไปสู่การปฏิบัติถึงระดับประชาชนนะคะ ซึ่งเอ่อเรามีหน่วยงานร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริในเรื่องหญ้าแฝกเนี่ยมากกว่า สามสิบ หน่วยงานนะคะ
สำนักงานกปร.สนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกมาอย่างต่อเนื่อง
ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านประธานคือท่านองคมนตรีอำพลเสนานรงค์เนี่ยก็ได้ให้นโยบายในเรื่องของการวิจัยสองเรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องทดลองการขยายพันธุ์หญ้าแฝกด้วยเมล็ดดูนะคะเรื่องที่สองก็คือการใช้หญ้าแฝกในการป้องกันดินถล่มซึ่งอันนี้เป็นพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเลยซึ่งเราก็เอามาแจ้งในที่ประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่คืออนุกรรมการด้านวิชาการติดตามประเมินผลการดำเนินงานของโครงการหญ้าแฝกอนุกรรมการชุดนี้ก็มีหน้าที่ในการติดตามงานนะคะที่หน่วยงานต่างๆดำเนินการอันที่สองก็คือจัดประชุมอนุกรรมการเพื่อพิจารณาโครงการแผนงานโครงการที่เกี่ยวกับหญ้าแฝกที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อของงบประมาณที่เป็นงบกลางของกปลนะคะในส่วนของการติดตามงานเนี่ยอนุกรรมการเนี่ยก็จะทำการติดตามงานตลอดทั้งปีนะคะก็เราก็จะพยายามเฉลี่ยให้ให้ไปได้ทั่วประเทศ
คณะอนุกรรมการด้านวิชาการและติดตามประเมินผลได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย โดยเริ่มที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งจัดทำโครงการถนนหญ้าแฝกสายเชิงนิเวศ และต่อด้วยติดตามความก้าวหน้าของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย เรามีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของการนำหญ้าแฝกมาใช้ประโยชน์เช่นกันนะครับโดย มีศูนย์ซึ่งอยู่ในสังกัดเนี่ยศูนย์หลักเรามีอยู่หกแห่งด้วยกันที่สงขลานะกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคโดยที่ตัวของศูนย์เองเนี่ยเราก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องทำการสาธิตมีการเพาะเพื่อการปลูกเพื่อการสาธิตในรูปแบบต่างๆที่จะการเอานำหญ้าแฝกมาใช้ประโยชน์เนี่ยฮะโดยตามแนวพระดำริก็คือให้ให้เน้นเรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยนะครับก็จะมีรูปแบบต่างๆอย่างของเราเนี่ยดูแลพื้นที่สูงในเขตอุทยานหรือเขตพื้นที่ซึ่งอยู่ในในโซนต้นน้ำลำธารเนี่ยมันก็จะมีที่สูงที่ลาดชันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพื้นที่ที่ง่ายต่อการถูกชะล้างพังทลายของดินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันว่ารูปแบบที่เราจะเอาหญ้าแฝกไปใช้เพื่อภารกิจเนี้ยเราจะมีรูปแบบใดบ้างนะครับ เรามีเพิ่มเติมมาอีกอันเนื่องจากว่าทางของเราเนี่ยเรามีเราทำเช็คแดมหรือเรียกว่าฝายชะลอน้ำเนี่ย เราก็ได้เอาเสริมเอาแฝกเนี่ยไปเสริมตรงที่สันฝายเนี่ยเขาเรียกว่าฝายเป็นฝายที่มีชีวิตได้ด้วยนะในส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะมีเรื่องของหญ้าแฝกไปปลูกที่สันของฝายเนี่ยเพราะฉะนั้นส่วนนี้รากเขาจะหยั่งลึกลงไปเลยช่วยในการที่จะดูดซับสารพิษอะไรต่ออะไรที่มากับน้ำอะไรได้ด้วยก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการที่จะประยุกต์เอาหญ้าแฝกไปใช้เพื่อขวางแนวน้ำโดยที่เรียกว่าฝายชะลอน้ำเนี่ยนะครับ ท่านทรงเล็งเห็นว่าเรื่องของหญ้าแฝกเนี่ยท่านบอกว่าชาวบ้านเขาอาจจะมองเป็นวัชพืชนะแต่ว่าเรานี่ไม่ได้มองเป็นวัชพืชนะเรามองเป็นพืชมหัศจรรย์อย่างที่บอกเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะว่ารากเขาหยั่งลึกเพราะฉะนั้นท่านมองไกลไปถึงระยะหลังๆมาเนี่ยที่มีดินถล่มมีอะไรต่ออะไรเนี่ยท่านบอกว่าต่อไปเนี่ยปลูกแฝกอย่างเดียวอาจจะเอาไม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นลองไปดูซิว่าพืชที่มันมีระบบรากที่มีความลึกแตกต่างกันเป็นต้นว่าที่เราเราจะเห็นว่าไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนอย่างเงี้ยนะไม้ตัวเร็วไม้ตัวช้าเนี่ยควรจะต้องไปปลูกผสมผสานไหมเพื่อจะให้เกิดความเข้มแข็งในเรื่องของการป้องกันการชะล้างหรือดินดินถล่มเนี่ย พระองค์ท่านนี่ก็ช่วยคิดต่อยอดอยู่ให้ให้เรื่อยๆนะฮะหลายๆปีหลายๆครั้งเนี่ยคณะทำงานนะฮะโดยโดยสำนักงานกปรเนี่ยก็จะมีการไปถวายรายงานเกี่ยวกับความก้าวหน้าเนี่ยท่านวินิจฉัยอะไรออกมาแล้วก็ก็จะมีเพิ่มเติมลงมาให้ลองไปดูไปทำแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเรียนว่าอย่างนี้นะฮะว่าแนวพระดำริต่างๆที่ลงมาเนี่ยก่อนที่ พระองค์ท่านจะให้นำไปเผยแพร่สู่ประชาชนเนี่ย เชื่อได้ว่า เอาไปใช้ได้อย่างเรียกว่า มั่นใจ
โอกาสเดียวกันนี้ได้เดินทางไปติดตามประเมินผลความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โครงการอิทธิพลหญ้าแฝกร่วมกับการปลูกพืชคลุมดิน
จริงแล้วเรามีสิ่งที่เราจะต้องใช้หญ้าแฝกประโยชน์จากหญ้าแฝกนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในในแผนในการดำเนินงาน ปีต่อๆไปเนี่ยนะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องนี้นะคะว่าถ้าถ้ามีหน่วยงานออขอโครงการที่ทำเรื่องกับเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมด้านบำบัดสารพิษด้านกำจัดออของเสียอะไรต่างๆเนี่ยเราจะสนับสนุนให้มากขึ้นนะคะ
คณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีแผนการดำเนินงานในการสนองพระราชดำริ และพร้อมให้การสนับสนุนเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม